สวัสดีครับสวัสดีครับลูกครับมาเจอหมงสุดหล่อเหมือนเดิมลูกเนาะนะฮะในคลิปที่8แล้วนะครับคลิปที่8คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของคณิตศาสตร์รวมพื้นฐานลูกนะครับนะโอเค มันจะเป็นเนื้อหาเรื่องที่2ตอน2ตอนสุดท้ายตอนจบลูกนะโอเคครับทุกคนต้องจำให้หมงน้อยนึงโอเคครับจำ ไว้หน่อยหนึ่งลูกนะครับตรงนี้เห็นไหมครับรากที่2ออกมาจะมีค่าเป็นบวกสอนแล้วครับในคลิปที่6ของเรา ถ้าใครลืมก็กลับดูก่อนลูกนะกลับไปทวนคลิปที่6ก่อนค่อยกลับมาดูตรงนี้ลูกนะโอเคครับ มา มีตรงหนึ่งอาหมงต้องการสื่อให้ทุกคนรู้นะครับ ขอตรงนี้ลูกตรงนี้ตรงซิกแง้วแก้วหน่อยนึงนะครับนะตรงนี้ครับ โอเค ว่ามาดูลูกนะทุกคนเห็นด้วยก่อน รากรูท4ออกมามีค่าเป็น2ดังนั้นแล้ว2 square ต้องมีค่าเป็นเลยครับลูก4ถูกต้องครับลูกเห็นไหมครับ ขอดีแล้วครับ root 4ออกมามีค่าเป็น2ดังนั้น2 square ออกมามีค่าเป็นครับ4นะครับนะดังนั้นข้อนี้ ลูกๆทุกคนต้องฟังตรงนี้ที่ผ่านมานะครับตรงนี้ลูกๆมเอ้ยไม่ใช่มดิครับประถม กับมต้นดูวิหนึ่งลูกนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับหลายๆคนสำหรับคนที่เรียนกวดวิชาหรือเรียนตามร่มไม้ชายคาหรือตามส่วนตัว คงได้เรียนได้เลยครับนะครับนะ โอเค ทุกคนแหงน ภาษาชาวบ้านลูก ภาษาชาวบ้านบอกเรามาว่าตรงนี้อะไรวะ บวกกันได้8คูณกันได้15โมงแต่มีข้อแม้เป็นเลข2นี้ลูกนะโอเค คำตอบของเราคืออะไรครับก็คือ5บวก3กับ5เลยครับคูณ3เห็นไหมครับ อะไรนอกคูณกันได้ไอ้บวกกันได้8คูณกันได้15ก็คืออะไรครับ5บวก3บวก5คูณ3คำตอบข้อนี้มันจึงเป็นรู้เลยครับรู้เลยครับ5กับรู้เลยครับรู้3เอามงครับตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวก มันก็ต้องบวกแหละครับบวกตามนะครับโอเค ลูกๆพยายามเอาตัวมากขึ้นก่อนนะครับเอามงครับจะเป็นรูท3บวกรูท5ได้ไหมได้ถ้าเป็นบวกแต่ถ้าลบปั๊บมันจะผิดทันทีเลยถ้าเป็นลบปั๊บก็เป็นรูท3ลบรูท5ซึ่งออกมาเป็นลบซึ่งผิดเพราะรากที่2ตรงนี้ออกมาต้องมีค่าเป็นครับบวกเสมอสอนแล้วนะครับนะพยายามเอาตัวมากขึ้นก่อนเครื่องหมายตรงนี้ถ้านี้เป็นบวกนี่ก็เป็นบวกถ้าลบก็จะเป็นครับเป็นลบ ถ้านี่เป็นลบปั๊บอ้าวถ้าหนูเอาเป็นตัวนี้เป็นลบปั๊บจะเป็นรูทถ้าเป็นกับสับกับลูกนะเป็นรูท3ลบ5จะผิดนี่เลยเพราะจะเป็นลบนะครับนะโอเค แค่นี้จริงๆนะครับ แค่นี้ดังนั้น จากตรงนี้หนูจะทำให้อาหมงรู้ว่า อาหมงสุดหล่อรู้ว่ารูทถึงตรงนี้ลูก เขียนตามด้วยนะ a บวก b โอเคบวกลบเห็นไหมครับ2 root อะไรครับ a คูณ b เห็นไหมครับ มันก็จะมีค่าเป็น root มีค่าเป็น root เลยครับ root a บวกลบ root เลยครับ root b นะครับ โดยที่มีข้อแม้ว่า a ต้องมากกว่าอะไรครับ b เนาะโอเคเอาตัวมากขึ้นก่อนเสมอครับนะ ถ้าตอนนี้เป็นเครื่องหมายบวกนี่ก็บวกตามลบก็ลบตามตัดตามนี้ครับนะโอเค พิสูจน์ที่หมง ว่ามันจริงไหมดูครับตรงนี้ดูนี้ประกอบลูกนะเอาหมงจะพิสูจน์ให้ดูถ้าเอาตรงนี้ยกกำลังสองก็จะขับตรงนี้เห็นไหมครับเหมือนตรงนี้ครับ102 4มีค่าเป็น2 2 square ก็มีค่าเป็น4โอเค ลองยกมาดูยกมาดูครับ ยกมาปั๊บมันจะได้อย่างไร โอเค ว่ามาลูกว่ามาตรงนี้คืออะไรครับลูกก็เป็นดังนั้นหมงทำดูว่าเป็น root 5บวก root 3ทั้งหมดกำลังสองมันต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่ลูกมีค่าเป็น8บวก2 root เลยครับ15ดูตรงนี้ประกอบด้วยนะลูกนะ ก้อนนี้กำลังสองออกมามีค่าเป็นข้างในรากครับนะ ว่ามาลูก จริงไหมเอ่ยต้องเป็นหน้ากำลังสองเห็นไหมครับ root 5หน้ากำลังสองบวก2หน้า หลัง บวกหลัง กำลังสองเท่ากับ8บวก2 root เลยครับ15หมงมันคืออะไรอ่ะ บางคนงงอยู่ครับ งั้นหมงทำให้ใหม่ลูกนะครับตรงนี้ ตรงนี้ลูกนะอย่าลืมนะลูกนะ ทุกคนอย่าลืมนะครับอหมงพูดในคลิปแรกแล้วในกลุ่มเราหรือจะมี ลูกหลากหลายความรู้ดังนั้น บางทีบางคนชอบบ่นว่าถ้าหมงไอ้หมงสอนง่ายถ้าหนูคิดว่ามันง่ายข้ามไปดูที่มันยากลูกนะโอเคคือมันหลากหลายลูกนะครับหมงสอนม.ต้นระดับ ราชสีมาแสงทองหาดใหญ่ภูเก็ตเพื่อสอบมหิดลวิทย์เอ็มวิทย์นะครับหรือสอนพี่ๆม.ปลายเพื่อเข้ามหาลัยเข้าวิศวะเข้าหมอนะครับหรือเด็กประถมบางคนเพื่อเข้านะครับสอบสสวทแอสโมดังนั้นเราต้องสอนกลางๆลูกนะครับขอให้เขียนลูกนะบางคนทำไมวะสอนง่ายจัง ห้ามบ่นถ้ายังง่ายๆปั๊บดูโจทย์ข้างหลังทีหลังลูกนะโอเคครับหรือไม่ก็ถือว่าทุนในตัวลูกนะโอเคเข้าใจลูกนะหมงหล่อหมงไม่ดุลูกนะแค่บ่น คิวๆ โอ <laughs> เคลูกต่อไป ตรงนี้ตรงนึงลูก บางคนอาจไม่รู้ครับตรงนี้ครับผมขอแทรกก่อนลูกแทรกก่อนคือหน้ากำลังสองหน้า บวกหลัง ทั้งหมดกำลังสอง มันก็คือลูกคือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ขอสอนคณิตศาสตร์แบบนะครับแบบภาษาคนลูกนะหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเห็นไหมครับตรงนี้ครับมันคือหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนะครับโอเค กลับมาตรงนี้ครับหน้ากำลังสองตรงนี้เหลือเลขเหลือเลข5ครับมาแล้วครับมันมาแล้วพี่น้องครับ มันคือเลข5บวก2รู้เลยลูก5คูณ3บวก3เท่ากับเลยครับ8บวก2รู้เลยลูก15กิ้วกิ้วเห็นไหมครับ5กับ3เป็น8เข้ามาหมงก็คือมีค่าเป็น8บวก2รู้เลยลูก15เท่ากับ8บวก2รู้15สมการเป็นจริงนะครับถูกต้องลูกเห็นไหมครับพิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับนะโอเคตรงนี้ดูแล้ว ผ่านพิสูจน์ให้ดูแล้วครับ ถูกต้องแน่นอนนะครับตรงนี้ สมการที่ถูกต้องแน่นอนดังนั้นข้อนี้หนูทำเองลูกทำเองครับ ว่ามาลูก ภาษาชาวบ้านปุ้งแง่งปุ้งแง่งมาแล้วว่าอะไรวะ บวกกันได้12คูณกันได้35ลูก7บวก5ถูกต้องครับ7คูณ5มันคือลูกมันคืออะไรครับมันคือรูทแล้วลูกรูท7อันนี้คือหมายลบหน้ามงเนาะก็คือลบเลยครับลบรูทเลยครับรูท5เอาตัวมากขึ้นก่อนเสมอลูกนะครับแค่นี้จริงๆลูกนะครับจริงๆโอเคสองข้อนี้ผ่านลูกนะครับพอผ่านปั๊บมา มันมีอีกข้อหนึ่งแล้วผ่านลูกผ่านนะโอเค อาจจะลึกหน่อยนึงลูกนะครับ โอเคไปดูโจทย์อีกข้อหนึ่งซึ่งยากขึ้นมาผมจะสอน2วิธีคือวิธี pure math แล้วก็วิธีนะครับ engineering นะครับ sense นะครับคิดแบบวิศวกรอย่างอมงลูกนะครับนะโอเคครับ โอเคมาดูอีกข้อหนึ่งลูกนะครับข้อนี้ แหละลูกนะครับทุกคนดูนะครับลูกนะ ข้อนี้มันเป็นข้อสอบเข้ามหาลัย ฟังนะครับข้อสอบเข้ามหาลัยวันข้อนี้อมงขอสอน2วิธี2วิธีลูกนะครับ วิธีแรกปั๊บขอทำเพียวๆนะครับขอทำเพียวๆลูก5 choice แบบนี้นะครับนะ root 6บวก root 6บวก root 6ไปเรื่อยๆลูกนะครับดังนั้นพี่ๆม.ปลายที่เรียนอยู่ลูกนะ หนูจำข้อนี้ไว้ดีลูกพอ ฟิสิกส์ในเรื่องการต่อตัวต้านทานแบบซับซ้อนหรือแบบยากอมงจะสอนอีกทีหนึ่งนะครับนะระวังลูกนะพี่ม.ปลาย ส่วนลูกๆประถมก็วิเคราะห์ดูลูกนะส่วนม.ต้นต้องทำให้ได้ลูกนะครับนะโอเคสู้ๆสรุปแล้วทุกคนเราอยู่ในกลุ่มนี้นะครับเราเรียนทั้งหมดลูกนะครับนะกำลังสื่ออย่างนั้นลูกนะโอเค วิธีแรกลูก วิธีแรกครับ ข้อนี้ อาหมงขอวิธีแบบ engineering sense ก่อนลูก sense ของมงอาหมงก่อน ตรงนี้ ผมใช้ว่าวิธีเลยครับ ES นะครับ ย่อมาจากครับ Engineering Sense คือคิดแบบวิศวกรนะครับนะทุกคนแหงนอย่างข้อนี้ปั๊บเห็นข้อสอบปั๊บหนูทำเลยครับวิเคราะห์ก่อนว่าดูนะลูกนะมันไม่ใช่ทริคไม่ใช่ลัดมันคือเซนส์ของเราลูกนะครับคือการประมาณค่านะครับนะ ทุกคนแหงนมาลูกแหงนมาแหงนมาตรงนี้ลูก บอกมาก่อนเอาผมกำลังสื่อว่ารูทหนึ่ง มันจะได้หนึ่ง ใช่หรือไม่รูทหนึ่งได้หนึ่งนะครับดังนั้นคำตอบมันจะตอบหนึ่งก็ต่อเมื่อข้างในราก หรือข้างในรูทนะครับมีค่าเป็นเลขครับหนึ่ง แต่นี้มันเป็นเลขอะไรครับเลขหก ตัดทิ้งไม่ใช่แน่นอน เข้าใจหนังสือไหมลูกเข้าใจแล้วนะโอเค อันนี้มันจะตอบหนึ่งก็ต่อเมื่อข้างในรูทเป็นเลขหนึ่งนี่เป็นหกอ่ะมันไม่ใช่หนึ่งอ่ะตัดทิ้งโอเค ต่อไป กิ้วกิ้ว รูทสี่ ออกมามีค่าเป็นเลขครับสองใช่หรือไม่ก่อนสองสอนแล้วนะครับนะอ้าวข้างใน เป็นเลขหกซึ่งเลขหกตรงนี้มันมากกว่าเลขครับเลขสี่ ดังนั้นสองก็จึงไม่ใช่ โอเค ไม่ใช่ลูกนะ ต่อไปอมงก็ทำต่อว่าเป็นรูท9มันได้3นะครับ รูท9ได้3โอเค รูท9ได้3ตรงนี้ครับวิเคราะห์ดูดีๆลูกวิเคราะห์ดูดี9ปั๊บข้างในเป็น6 6มันน้อยกว่า9 6ตรงนี้น้อยกว่า9ก็จริง6มันน้อยกว่า9ก็จริงแต่ว่ามันจะมี3ตัวนี้ บวกหมายเลขตรงนี้นะครับ คำตอบข้างในปั๊บต้องมีค่ามากกว่านะครับมากกว่า6 6ก็นี่คือ2กว่า2กว่าบวก6ก็มีค่าเป็น8แล้ว บางคนยังงงอยู่ถ้างงดูนี่ลูกนะครับ เริ่มต้นที่6นะครับที่6นี้นะอมงถามต่อว่า อมงครับตรงนี้อ่ะ6รูท6นี้รูท6ตรงนี้ครับ มันคือ2กว่า ใช่หรือไม่2กว่ามัวมาบวกกับ6ตรงนี้ก็มีค่าไปเลยครับ8กว่าซึ่ง8กว่ามันใกล้เคียงครับใกล้เคียง9ดังนั้นข้อนี้ หนูไม่ต้องทำอะไรครับหนูตอบข้อ3ได้เลยครับ โอเคไหม6บวก2กว่าแค่พัด2ตัวนี้นะจะมีข้างในอีกนะครับเอาครับตัวนี้พอ2กว่าบวก6ก็เป็น8กว่า8กว่าใกล้เคียง9ตอบเลยครับนะครับนะ ต่อไป ลูกต่อไปครับถ้าตัวนี้ล่ะอมงครับ รูท16มีค่าเป็น4เห็นไหมครับ มันจะตอบข้อ4ก็ต่อเมื่อข้างในมีค่าเป็นเลขนะครับ16 16ผมคนละเรื่องเลยครับไม่ใช่แน่นอน นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่แน่นอน สุดท้ายลูกสุดท้าย ที่ปลายทางนะครับ อีกตรงนี้ลูกสุดท้ายจริงๆครับ ถ้าเป็นรูทนะครับรูท25 จะตอบ5แต่ข้างในเห็นไหมครับ25ตอบ5อันนี้6กับ25มันคนละเรื่องเลยลูกตอบมันจึงนะครับผิด เห็นไหมครับ แค่เราทำแบบเซนส์ของเรา เราสามารถตอบได้เลยคือข้อ3มันคือข้อ3ทันทีเลยลูกนะ แต่ถ้าทำแบบนี้ปั๊บอาจารย์บางท่าน ส่วนมากจะเป็นอาจารย์ตามโรงเรียนนึกนะ อาจารย์ตามโรงเรียนจะมีเขาน่าจะ อีโก้เขาน่าจะสูงหน่อยหนึ่งไม่ได้ว่านะครับเอาหมงก็มีครูศิษย์ก็มีครูเหมือนกัน อาจารย์ชอบบังคับให้นักเรียนทำตามวิธีที่คุณครูสอนนะครับซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะครับนะ ก็คือ ในการโซโจทย์ฟิสิกส์หรือเลขทุกอย่างมันมีได้หลายทางนะครับส่วนมากอาจารย์ชอบบังคับเด็ก บางทีเด็กนั่งแบบเรียบ รู้ได้ไงรู้ด้วยกันนะไม่ได้ต้องมีวิธีทำออกมานะครับนะ ซึ่งมันแล้วแต่ลูกนะถ้ามุมมองเอาหมงว่าเราจะไปสมมติว่าเราเอาหมงจะไปมาบุญคลอง มันวิธีการไปได้เยอะแยะเลยนะครับจะตั้งรถตุ๊กๆไปนั่งรถเมล์ไปนั่งรถไฟฟ้าไปได้หมดสุดท้ายปลายทางอยู่ที่ครับถึงเหมือนกันแต่เวลาที่ใช้จะต่างกันนะลูกนะโอเคครับ ดังนั้นมาดูวิธีเพียวถ้าสมมติว่าแบบนี้ให้คุณครูให้ศูนย์ไม่ได้ลูกนะครับเราต้องทำวิธีเพียว พอวิธีเพียวปั๊บ ลูกม.ปลายดูไว้ลูกนะโดยเฉพาะสายวิทย์ หนูต้องเรียนไฟฟ้ากระแสตรงต่อต้นทานผมต้องจำอีกคนหนึ่งอยู่นะครับนะ ว่ามาลูก ผมขอจำมาลูกนะตรงนี้ป่องป้องมาลูก ตรงนี้ เราให้เลยครับ เราให้ x ตรงนี้เท่ากับ ว่ามาลูก6บวก รูท6บวกรูท6บวกมาเรื่อยๆลูกโอเค กำลังสื่อว่าให้ทั้งหมดทั้งก้อนนี้คือคำตอบ x นะครับ พอได้มาปั๊บหนูก็ยกกำลังสองสองข้าง ยกกำลังสองสองข้างปั๊บ ตกมาข้างล่างลูกเนาะ ยกกำลังสองสองข้างลูกมีค่าเป็นอะไรครับเป็น x square เท่ากับ6บวกเลยครับ root ตรงนี้ลูกเหมือนเดิมครับ6บวก root 6บวกมาเรื่อยๆ โอเคทันลูกนะยกกำลังสองสองข้างลูก x กำลังสองยกกำลังสองข้างได้2หายเหลือ6ตัวเดียว แต่บังเอิญครับเด็กครับลูก บังเอิญตรงนี้ของเรา มันคือลูกมันคือ x มันคือตัวที่เรากำหนดให้ตรงนี้ครับมันคือ x เห็นไหมครับมันซ้ำไปเรื่อยมันก็เหมือนกันลูกนะโอเค ดังนั้นปั๊บ เราก็จะได้มีค่าครับฟังลูกฟังนะ มันจะต่อเนื่อง หมูจะได้ว่าเป็น x square นะหมงเนาะเท่ากับ6บวก x โอเคได้เป็น x square ลบ x ลบ6เท่ากับ0ตรงนี้ลูกมต้นลูกประถมหลายคนอาจจะไม่เข้าใจลูกนะเพราะว่าบางเรียนยังไม่สอนก็คืออะไรวะ คูณกันได้6ต่างกันอยู่1ก็คืออะไรครับลบ3กับและลูกบวก2 x ก็มีค่าเป็นเลยลูก3กับเลยครับลบ2ดังนั้นลูก x ก็มีค่าเป็นเลยครับ3เอาหมองทำไมลบ2ตอบไม่ได้เพราะรากที่2ออกมาต้องมีค่าเป็นเลยครับบวกครับลบ2ใช้ไม่ได้ลูกนะโอเค นี่คือ ความรู้อีกตัวหนึ่งลูกที่ลูกๆต้องรู้ครับนะโอเคลูกเนาะผ่านไปครับคลิปที่8ของเรา คลิปสุดท้ายของคณิตศาสตร์รวมพื้นฐานลูกนะครับนะโอเค อย่าลืมนะลูกนะตรงนี้ไล่2มาต้องมีค่าเป็นบวกเสมอเอามองสอนแล้วลูกครับนะครับทบทวน ดังนั้นอย่าเก่งต้องขยัน นะครับขยันนิดนึงถ้ามีตังก็ซื้อหนังสือหมงไปเอาขายทองอีกแล้วนะครับถ้าไม่มีก็ติดตามคลิปต่อไปลูกนะ โอเค ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อแผ่คนที่เขาไม่รู้ เหมือนเดิมลูกนะครับให้โอกาสคนคือกุศลที่ยิ่งใหญ่ลูกนะครับโอเคลูกนะแล้วค่อยเจอหมงกับคลิปต่อไปลูกนะครับไปเรื่อยนะครับนะขอให้ทุกคนโชคดีครับโชคดีครับสวัสดีครับ